ก่อนที่จะได้กรวดน้ำรับพรขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิกแล้วก็โยมญาติมิตรทุกท่าน นะ เป็นวันพระ8ค่ำนะขึ้น8ค่ำเดือน11อีก7วันเท่านั้นเราก็จะออกพรรษานะนับไปนับมาเวลาไว ในระยะพรรษา3เดือนที่เรามาอยู่นี้ปีนี้ 2563 ก็ ต้องบอกว่าใจหายเลยแป๊บเดียว ถ้าคิดว่าใจหายเพราะอะไรเพราะว่าตัวพระที่อยู่ตรงนี้ที่อยู่มาก่อนอยู่มานาน พอมีเพื่อนสหธรรมิกได้มาอยู่ร่วมกัน ก็รู้สึกดีใจอบอุ่นนะไม่เหงาละแต่จริงๆพระก็ห้ามพูดว่าเหงานะจริงๆพระก็เหงาไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็ได้มีเพื่อนคู่คิดเพื่อนคุยเพื่อนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนะนำตักเตือนกันอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับว่าดีใจแต่พอมันใจหายคือเรื่องอะไร อีก7วันเราอาจจะต้อง ออกพรรษาเราอาจจะต้องจากกันเนี่ยทำภารกิจเสร็จแล้วทุกคนก็ยังมีหน้าที่ของตนที่จะต้องไปรับผิดชอบนะ นี่ก้มมาดูไทยธรรมดูดอกไม้ธูปเทียนที่โยมถวายเนี่ยแล้วก็ดูบริเวณพื้นที่ก็ได้ธรรมะได้ข้อคิดนะนำฝากญาติโยมกันว่า ด้วยวันเวลาที่ล่วงเร็ววันเวลาที่ล่วงผ่านหรือเหมือนมองดอกไม้ในพานในแจกันเนี่ย ดอกไม้ที่ตัดแล้วเนี่ยเขาบอกว่า มันคืออะไรมันบอกอะไรเรา ดอกไม้ที่มันตัดแล้วเนี่ย จะให้มันสดใส จะให้มันชื่นบานหรือ จะให้มันอะไรนะเติบโตก็คงเป็นไปไม่ได้ เรียกว่าดอกไม้ที่ถูกตัดแล้วเนี่ย แสดงว่าสิ่งที่เราจะทำได้ต่อสิ่ง ที่เกิดขึ้นคืออะไรสำหรับดอกไม้ ก็คงต้องใส่แจกันก็คงจะต้อง เก็บความสวยความงามของมันได้เท่าที่จะนานที่สุด นะ เหมือนอะไรเขาบอกว่าดอกไม้ที่ตัดแล้วก็เหมือนกับการกระทำอะไรบางอย่างของเรานั่นแหละที่ได้ทำไปแล้ว นะบางทีเราไปหวนละห้อยเราไปเสียดายโอ้ยไม่น่าเลยไม่น่าเลยหรือบางทีเราผิดอีกแล้วเราพลาดอีกแล้วเราไม่สมหวังอีกแล้ว เราลืมไปว่าอ้าว ดอกไม้ที่ตัดแล้วยังมีเวลาที่จะชื่นชมความงดความงามนะเนี่ยดอกไม้เป็นดอกเข็มอาตมาเชื่อว่าต้องมีน้ำหวานแน่เลยเนี่ยมดก็ทำหน้าที่ของเขาเนี่ยแหละเขาก็ยังพยายามจะมาหาความหวานจากดอกไม้เขามีเวลาแค่ไหนเขาก็เต็มที่ของเขาละเขาไม่ปล่อยเวลาให้ปล่อยผ่านไปโดยที่เขาไม่ได้ประโยชน์ เราเห็นดอกไม้ที่ถูกตัดแล้วเนี่ยคนบางคนดอกไม้ที่ถูกตัดแล้วร่วงแล้วเอามาร้อยเป็นพวงมาลัยเห็นไหมแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ1วัน2วันแต่ดอกไม้ที่ร่วงแล้วถูกตัดมาแล้วกลับกลายเป็น พวงมาลาที่งดงามได้ในระยะหนึ่งเนี่ยสร้างคุณค่าได้ นี่เช่นเดียวกันถ้าชีวิตเราอ่ะมีอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วจะทำให้เราฉุกคิดจะทำให้เราได้พิจารณาอย่างรอบคอบนะ มองเห็นคุณโทษประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์บางทีเรามอง อะไรนะเขาเรียกว่าอาทินวะข้อเสีย สิ่งนี้ไม่ดีไม่น่าทำบางทีเราก็เห็นประสาทะนะน่าชื่นใจน่าเลื่อมใสหรือบางทีมันน่าพึงพอใจแต่บางครั้ง เราจะหาทางออกอย่างไรต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอย่างเงี้ยมองดอกไม้ที่ถูกตัดแล้ว มองการกระทำอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราแล้วเราได้คติเราได้ข้อคิดที่จะดำเนินยังไงนะดอกไม้บางคนเดี๋ยวนี้เขาจะไปใส่แจกันเขายังรู้จักวางรู้จักเรียง เอาผงชูรสใส่ไปในน้ำที่แจกันนะบางคนใส่น้ำตาลทราย อาตมาทราบว่าทำให้ดอกกุหลาบหรือดอกไม้บางชนิดเนี่ยบานอยู่ได้7 วัน <laughs> เห็นไหม ดอกไม้ที่ถูกตัดแล้วหักแล้วหรือมันถูกทำลายไปแล้วบางอย่างเราก็เสียดาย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 ไปไม่เกิดประโยชน์ <laughs> แต่ไอ้คนบางคนกลับคิดถึงสิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์ได้อะก็ทำให้ดีที่สุด วันนี้นำข้อคิดให้โยม สั้นๆเนี่ยดอกไม้คราวที่แล้วเคยพูดไปว่าอะไรครับชู3 นิ้ว พระรัตนตรัยใช่ไหมมีอะไรครับพระพุทธพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์เวลาเรามองพระสงฆ์เนี่ยก็เหมือนเรามองดอกไม้ในแจกันหรือมองพวงมาลัย ดอกไม้หลากสี จะเตี้ยล่ำดำขาวลูกคุณหนูคุณชายราชามหากษัตริย์หรือเราจะเป็นชาวไร่ชาวนาเป็น คนเทยากเยอะยากใยกรรมกรแต่ว่าเมื่อมาอยู่ภายใต้ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าแล้วก็ทุกคนแม้มีความแตกต่างกันก็มางดงามภายใต้ธรรมะและวินัย ดอกไม้ที่ถูกจัดเรียงสวยงามอยู่ในแจกันแม้ต่างสีต่างดอกต่างพันธุ์กันก็เกิดความน่าชื่นใจน่าเลื่อมใสนะให้มันพวงมาลัย วันนี้โยมลองมองชีวิตเราเราก็ไม่ได้เป็นดอกไม้งามนะ แต่ว่าแม้เราจะเป็นดอกไม้อะไรเล็กๆเป็นดอกไม่มีชื่อเสียงไม่มียี่ห้ออะไรไม่โด่งดังแต่เราก็ทำให้โลกนี้สวยงาม ถ้าขอให้เราตั้งมั่นตั้งตนทำแต่เรื่องดีๆเมื่อเช้าพูดคำหนึ่งเรียกว่า เขาเรียกว่าอุปนานะ อุปนา อุปนาสัตตัง อุปโนอุปนาสัตตังอุปโนอุปนาสัตตังก็บอกว่าพยายามให้เรารักษาความดีถ้าเกิดมีคุณความดีอะไรไว้เนี่ยให้อนุรักษ์ให้รักษาไว้ให้เกิดขึ้นนานๆนะแล้วก็เลยทิ้งท้ายเป็นสุภาษิตอีกนิดนึงที่เรียกว่า ธัมโมหเวรักขติธัมมจาริงธรรมนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติถ้าธรรมที่ประพฤติดีแล้วก็ย่อมนำสุขมาให้ จะออกพรรษาแล้วเนาะออกพรรษาเนี่ยก็จะมี ข้อ คำเรียกทั้งนิดนึงอ่ะเขาเรียกว่าพระภิกษุสงฆ์เนี่ยจะเรียกว่าวันปวารณา หรือวันมหาปวารณาเป็นวันที่เปิดโอกาสให้ติเตียนกันได้ตักเตือนกันได้ยังไม่มีเวลาอธิบายเยอะนะเอาสั้นๆง่ายๆก็ได้ชีวิตเราเราเคยเปิดโอกาสให้ใครเตือนไหมให้ใครตำหนิเราไหม บางทีข้อผิดพลาดข้อบกพร่องบางทีเราก็ไม่ได้เห็นจะรู้ตัวก็ดีไม่รู้ตัวก็ดีบางทีถ้าเพื่อนพระภิกษุอยู่ด้วยกันช่วยเตือนช่วยบอกก็ ยินดีนะไม่ถือโทษไม่โกรธกัน อันเนี้ย ไม่ต้องมองเรื่องพระนะแต่มองเรื่องสังคมเรื่องครอบครัวเรื่องการทำงานก็ได้บางทีเราไม่เปิดโอกาส ปวารณาเนี่ยชาวบ้านนึกว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ขอ พระจะขออะไรก็ได้พระคุณเจ้าดิฉันปวารณา จะขออะไรที่มันเหมาะสมกับสมณะสารูปก็เปิดโอกาสแต่พระเนี่ย ถ้าเป็นญาติพี่น้องโดยสายเลือดก็ขอได้เลยพ่อแม่พี่น้องญาติกันก็ขอได้แต่ถ้าไม่ใช่ญาติเนี่ยเขาให้ปวารณานะถ้าโยมจะไปเปิดโอกาสให้พระรูปใดก็บอกท่านนะพระคุณเจ้าถ้ามีสิ่งใด ในปัจจัยสี่ให้เหมาะสมกับสมณะสารูปดิฉันก็ขอปวารณานะอันนี้เรื่องวัตถุเปิดโอกาสให้ขอเนี่ยแต่ถ้าเกิดเอาในเรื่องในใจหรือเรื่องการทำงานอยู่ร่วมกันด้วยความสมานสามัคคีเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเปิดโอกาสจริงๆเนี่ยต้องเปิดโอกาสให้ติเตียนกันได้ตักเตือนกันได้แล้วเราไม่โกรธไม่แค้นกันต้องขอบคุณกระจกด้วยบางทีเขาก็ส่องให้เราเห็นข้อบกพร่องเรามีเนี่ยเยอะแยะเลย เราก็เอามาแก้มาปรับมันก็เป็นประโยชน์นะอ่ะวันนี้ทิ้งท้ายไว้เท่านี้ก่อนขอให้โยมทุกท่านมีความสุขความเจริญดอกไม้ที่ถูกตัดแล้วนะทำประโยชน์อะไรได้ก็ทำกันชีวิตเราสิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วก็อย่าไปหวนละห้อย อย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจ เราสร้างสรรค์เราทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นต่อเหตุการณ์หรือหาทางออกให้ดีที่ดีต่อเหตุการณ์ได้อย่างไรก็เร่งรัดค้นคว้าแล้วทำกัน ท้ายนี้ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยช่วยคุ้มครองคณะโยมญาติมิตรผู้มาทำบุญที่วิเวกภาวันในวันนี้ขอให้ทุกท่านมีกำลังกายเข้มแข็งมีจิตใจเบิกบานมีผิวพรรณผ่องใส มีสติมีปัญญามีความสามารถ ประกอบกิจหน้าที่การงานใดๆก็ขอให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองงอกงามพบเจอแต่สิ่งที่ดีตลอดไป สิ้นกาลนานเทอญ